นรกที่ไหนเนี่ยบางคนบอกอยู่ใต้ดินครับบางคนบอกสวรรค์อยู่บนฟ้าจะลงเราควรจะเชื่อใครเนี่ยเชื่อตำรับกับเชื่อตำรับครับก็ต้องเจอพระสัมมาสัมพุทธจเพราะท่านรู้จริงๆรู้เพราะทาไปเห็นเห็นว่าจิตท่านบริสุทธิ์หมดกิเลสอาสาวะ <c oughs> อเห็นออย่างไร ก็รู้อย่างนั้นไปตามความเป็นจริงแล้วก็มาสั่งสอนอบรมพวกเราเนี่ยเป็นพระเดชพระคุณของเราเลืออเกินที่ท่านมีพระมาหากรุณาที่คุณทําให้เรารู้เรื่องราวแล้วก็ดําเนินชีวิตที่ถูกต้องคือทําธุรกิจกับจิตใจไปด้วยกันเพราะร่างกายเราจะต้องหล่อเลี้ยงด้วยของอยางครับต้องมีปัจจัยสี่ ต้องทำมาหากินที่จะทำมาหากินอย่างเดียวมันไม่พอต้องทำมาสร้างบารมีด้วยออบางคนขายน้ำคกรกก็ขายอยู่นั่น <c oughs> ออบางคนก็ไก่ย่างก็ย่างกันมาอย่างนั้นเลย <c oughs> เ,ออเรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่องชีวิตไม่รู้เรื่องเลย <c oughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกพระราชไม่ทายตั้งรู้ <c oughs> นะจ๊ะ <c oughs> ถึงไม่รู้หมดก็รู้บ้างก็ยังดีอรู้มั่ง นรกไม่ได้อยู่ใต้ดินนะจ๊ะเป็นภพอีกภพหนึ่งแบบแยกทางหากเลยอย่างจะพูดถึงเขาินีรุหรือเขาพุสุเมนซึ่งเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเนี่ยเราต้องจับหลักตรงนี้ก่อนแล้วก็เป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นดาวดึงข้างบนนั่นนะในเชิงเขาก็สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา จำก็ได้ไหมได้ได้นะนาติตใต้ก็จะมีชมพูทวีทางเหนือก็อุตระกรุทวีปทางซ้ายอวิธีเราสมุติทางตะวันตกอมอนโกยานทวีทา้งด้านขวาหรือด้านตะวันออกบุพาวิเทหะทวีทิศนี่เราสมมติเอานะตรงนี้ล้าก็จะมีทวี้อยน้อยรอบมันอยู่ ้เขาสินเนลุหรือเขาพระสเมเณรนั่นแหละจะมีเขาอยู่สามลูกเป็นสามยอดคือเขาตรีกูดกูดเพื่อจะไปไปยอดสามยอดหนุนกันอยู่รองรับเขาสินเนลุก็จะได้นนตภาพเป็นลางๆตายนั้นลงมานั่นแหละนั่นแหละเป็นทิศทางของนรกทั้งแปดขุม mm hmm. สมมติเราดูด้านข้างเนี่ยขีดเส้นไปเลยนะ ขุมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็ไปสุดขอบพบพด้านหลงังครับดูด้านข้างกันหนึ่งสองสามแล้วอะไรสี่ห้าหอเจ้าจะหลับไม่ใช่ท่าแปดชั้น <c oughs> ชั้นหนึ่งชื่อสันทีวะขุมสองกาลสุตตา ขุมสามสังคาตะสังคาตะขุมสี่โลรววขุมห้ามหาโรรุวขุวว e e. มที่หกตาปะขุมที่เจ็ดมหาตาปะขุมที่แปดอาเวจีอาเวจีมีคนดังอยู่ใช่ไหมเป็นพระซะด้วยโอพระดังโอดังมากๆเลยนี่ดังในทางที่ พูดจาส่อเสียดให้สงแตกแยกอ๋อเ oh. นี่ยเลยท่านเลยไปอยู่ห้องสวีดนะ mm hmm. นะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม oh. ยักษ์นึกดูซิว่ากายท่านใหญ่ใหญ่แค่ไหนคือไอ้แท่งเหล็กที่เสียบไปเนี่ยจะน,นึกว่าเล็กๆนะครับ <Okay. S 2> ยังน้อยเท่าลำตาลใหญ่ๆเนี่ยโ oh. อ้สียบเข้าไปเนี่ย ก้นถึงทะลุหัวเหมือนไก่ย่างแต่ไก่ย่างมีอันเดียวใช่ไหมสีรับอันเดียวไอ้นี่เพิ่มอีกสองสีข้างครับขวาซ้ายอันล่างบนนี่เพราะนอนหงายนี่คนอนอยู่กลางหาวใช่ไหมขาดกางอากาศย่างด้วยไฟนรกซึ่งมีสีดำดำมากร้อนมาก ร้อนขนาดที่ประสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านอุปมาไว้ให้ให้ครับอะไรนะพ่อค้าหมูที่ขายหมูว่าไฟนรกเนี่ยห่างร้อยโยน์ใครมองกับตาบอดแล้วโอ้เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรื่องนี้เราจะยังไม่พูดถึงเอาว่าพ่อค้าขายหมูค่าหมูเป็นประจำ ถ้าซื้อหมูจะก็ฆ่าแล้วมาขายต่อแล้วนั่นอีกเรื่องเนะครับต่ไม่จะไปชีปช้สัง่งเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนั่นแล้วเสร็จถูกชะตาอะไรอย่างงีอ้อ่าเพราะนั่นไฟนะรกนี่ร้อนแรงมากเอาดวงอาทิตย์ใส่ลงไปก็ละลายเลยโอ้แต่ทำไมสัตว์นรกอยู่ได้เนี่ยพระดังท่านนี้เนี่ยพระเทวทัต ยู่ได้โดยกรร,ก,กรรมบาปอกุศลกรรมก็อยู่งั้นทรมานอย่างงั้นร้อนทุกมหาศาลทีเดียวเลยมันซึมเข้าไปในทุกอ,อนุนอเนื้อนี่เอาแค่เราเอานิ้วแย่เราไปในเตาเป็นไงยังรีชักกลับมาเลยใช่ไหมมีอารมณ์อยู่น,นานๆนนไหมปุ๊บเอาออกนะอารมณ์ปุ๊บถอยกลับเนี่ย เพราะนั้นดูด้านข้างแปดขุมถ้าดูท็อปวิวสมมุติเราเลื่อนเอาเขาตีกูดออกจะเห็น 1, 4, 5, 5. หนึ่งสี่ห้าห้าเห็งได้ไหมหนึ่งสี่ห้าห้าเออหนึ่งหนึ่งคือขุมที่หนึ่งนะแล้วก็มีแล้วก็สี่ห้าห้าเออ คุมบริวารสี่ทางด้านสมุติด,ด้านทิศเหนือเนี่ยแล้วก็เลยจะคุมบริวารไปหน่อยก็จะมียโมโลกอีกสิบคุมแต่เขาแบ่งข้างละห้าทิ้งใช้คำว่าสี่ห้าห้าอ่านเลกออกไหมเ<อ>ป็นรูปเพราะฉะนั้นสี่ห้าห้านีน่ด้านทิศเหนือด้านทิศใต้ตะวันตกตะวันออกเหมือนกัน อง่ายไหมตอนนี้ง่าย่ง่ายเลยน,นะเพราะนั้นก็ตรงกลางก็เป็นหนึ่งสี่ห้าห้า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 นิกออกไหมนิกออกถ้าจาตรงนี้ได้อีกแปดชั้นเหมือนกันอ๋อขุมนรกมหานรกสันชีวะแล้วก็ไปขุมบริวารซึ่งมันอยู่ทั้งสี่ทิศสี่ด้านครับแล้วก็ เลยจะข่มบริวารไปเป็นยมโลกค,ค,คืออ,อนรกยุวะไงย,ะยุวะนรกรนรกเยาวชนจะอยู่แถวๆนั้นนะแต่เยาวชนนี่ทำไปเล่นไปนะขึ้นชื่อว่านรกนี่ไม่น่าอยู่เพราะฉะนั้นก็จะเป็นห <14 5. S 1> นึ่งสี่ห้าหกตัวเลขก็จะออกมาแปดหนึ่งสองแปดสามสองศูนย์สี่ห้าหก แปดคือแปดขุ่มใหญ่หนึ่งสองแปดบริวารขุมบริวารสามสองศูนย์ขุมบริวารสี่ด้านด้านละสี่ก็เป็นสิบหกสิบหกแปดก็หนึ่งสองแปดตามทันไหมจ๊ะทันครับอ่ะครนี้ก็ยมโลกด้านละสิบก็คือห้าห้าสี่ทิศ ็เป็นสี่สิบสี่สิบขุมคูณกับแปดขุมใหญ่ก็เป็นสามรอยยี่สิบเอามาบวกรวมเงินแปดหนึ่งสองแปดสามสองศูนย์ขีดเส้นใต้ได้สี่ห้าหกสี่ห้าหกเราจำตัวเลขได้คนี้เห็นคุ้มชัดเลยคนี้นะโอ้ชัดเจนแล้วคดีแหละ เป็นเรื่องนรกตอนนี้จบเลยเห็นไหมง่ายเห็นไหมล่ะง่ายนิดเดียวทีนี้มาเรื่องลําดับความร้อนแรงของไฟเอเวจีก็อันดับหนึ่งครับแล้วก็ร้อนน้อยลงมาเอยๆพอใช้กันครบแปดขุมแล้วก็มาใช้ขุมบริวารอีกพอหมดขุมบริวารก็มาใช้ต่อยมโลกครับไฟนรกยมรโลกนี่ยังดูสีสัน เออดูออกว่ามันพอจะเป็นไฟที่เราคุ้นเคยครับนะคล้ายๆไฟในเมืองมนุษย์นี่แหละสีสันคล้ายๆนอกัานไฟอื่นมันทำมือหนึ่งนอยจะลืมมัานนรกนี่มันมืดนะมันที่มืดมันทึมทมทุบๆท,ท,ทีเดียวนะมือยมมันโลกนี่ยัง เทียบแล้วยังเออ้าไม่ใหญ่หน้าไปอยู่แนละ้วหน้าไปดูมากกว่านะเพราะว่ายังมีมันเป็นเมืองนะจนมบโลกนในสามร้อยยี่สิบแห่งเนี่ยเหมือนเป็นพระนครแห่งหนึ่งเขาเรียกว่าอ่า ราชธานนครมองคุกดีๆนเนี่ยนะเพราะว่ากำแพงอะไรต่างๆนี่บางแห่งทําด้วยเหล็กเป็นกำแพงสูงๆบางแห่งเป็นทองแดง<อ>บางแห่งเป็นหินบางแห่งคล้ายๆปูนอย่างงี้แหละเป็นปูนอุ้ยน่าดูแตาดูคล้ายๆเชิงเทินคล้ายๆคล้ายๆคุกกแหละ เทินเทินแล้วก็มีประตูเข้าออกมีนายทวารใจดีเปิดให้เข้าตลอดลอารมณ์นี้ดีใจดีนี่แต่ถ้าตั้งแต่นักลกขุมบริวารไปถึงขุมใหญ่นี่เป็นนรกปิดออส่วนยม,มโลกนรกเปิดอ๋อจะมีปิดเปิดแต่ราคาเข้านั้นเปิดอย่างเดียว บรรยากาศมันร้อนๆถมๆหมืดๆมีแต่เสียงโหยหวนอยู่ตลอดอนั้นเลยเรียกว่าเสียงไงเสียงมันละ่ะตรงนั้นไม่ไม่มีอารมณ์จะไปฟังเสียงงงไกลก็ไม่มีเวลาว่างเว้นจากความทุกข์ทรมานเลยที่ตรงนั้นแหละเห็นแล้วน่ากลัวน่าสะพรึงกลัวไม่น่าอยู่ เยมาลกผู้ที่ไปลงทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากนรกที่ขุมบริวารและขุมใหญ่คือขุมใหญ่กับขุมบริวารเนี่ยนายนตรยาบาลต่างเป็นของเกิดขึ้นในบาป<อ>เป็นของขยสิทธิ์ที่บาปบันดาลให้บันเกิดขึ้น เป็นนายนิรยาบาลที่ทรมานสัตว์นรกแต่ยมโลกนี้เนี่ยนายนิรยาบาลยมาบาลนอนนี้อันนี้มาจากสองทางทางที่หนึ่งมาจากาพวกคุมพันพวกยักชั้นจตุมหาราชิกาซึ่งเขาจะทำงานประสานกันกับ ปกครองเหตุทุกๆเขตในชมพูทวีปเนี่ยสมมุติว่าโลกใบน,นี้ก็ทั่วโลกมันจะมีเขตการปกครองเหมือนเมืองมนุษย์นี่นะถึงแม้จะไม่มีการทำมาหากินไม่มีการค้าขายไม่มีการปลูกการหวานการกติกกรรมอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ก็จะมีหน้าที่ตรวจตาดูมนุษย์ ทำบุญหรือบาปเขาขบยานจะเตือนให้ท่านแต่บุญอนะ่ะแต่เรามันตากระทูหูกระทะหูอื้อเกิน <c oughs> จะให้สังหรณ์ใจยังไงจะเข้าฝันยังไงก็ไม่ก็จะเชื่อ,อล้วก็จะได้ยินหละเนี่เขาจะมาทำงานภาษาเงนินตลอดเลยและท่านเหล่านี้อยู่ในความปกครองของท้าจตุโลกบาลที่เรา ไปจำลองราชวัตชธงมาเนี่ยเนี่ยเขาจะปะกครองกอนมาเหมือนเมืองมนุษย์จะเป็นเขตของการปรกครองตั้งแต่ปกครองใหญ่กับปกครองย่อยๆซอยเล็กๆมาเรื่อยๆถึงภูมิเทวาอะไรต่างๆครับเ <c oughs> ะนั้นแหละเพราะฉะนั้นผู้ที่จะไปต้องยอมมาโลกที่จะไปทำหน้าที่ เป็นพญายมมราชในนิระบาลนิระยาบาลเจ้าค่ะนิรยาบาลเจ้าค่ะก็มาจากทางนี้ทางหนึ่งกับอีกทางหนึ่งก็คือพวกหมดกรรมจากขุมใหญ่มาขุมบริวานอพอหมดกรรมจากขุมบริวารเศษกรรมยังเหลือก็อมาอยู่ตรงนี้อีกมาทําหน้าที่ตรงนี้เห่ไม่ใช่ว่ามัน มันซับซ้อนเดียดีเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้และใครแหละที่จะไปยมโลกเอกรรมตรงนี้มันซับซ้อนเหลือเกินเนี่ยต้องค่อยๆเล่าไปทีละนิดทีละนิดเพื่อให้ใหสงสัยแล้วก็เพื่อให้เข้าใจด้วยคือบุญไม่พอที่จะไปสวรรค์อยู่แล้วเนี่ยบาปก็ไม่มากขนาดที่จะไปลง ขุมใหญ่และขุมบริวารครบอบเวลาเป็นมนุษย์อยู่นี่ก็บางทีบุญก็ทํานะแต่กรรมก็สร้างกรรมกรรมชั่วก็สร้างโดยบ,บางทีก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นกรรมชั่วกำอะไรตทางๆท,ทำไปต้องยกตัวอย่างแต่ยกตัวอย่างไงจะไม่กระทบใครในกำลังนึกๆอยู่ พ่าตัวอย่างนี่มันกระทบเพราะว่าการกระทําของมนุษย์นี่มันมันเป็นอย่างนี้จะด้วยมันจะไปพอเหมาะพอดีกันตรงนั้นเอาว่าตายอย่างไม่มีสติบุญก็ไม่ได้มากอะไรปราปก็พอประมาณเดี๋ยววให้หลวงพ่อนึกตัวอย่างที่มันไม่กระทบใครแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในวันหลังๆอ่ะครับเอาตรงนี้ฟัง าคลาแค่นี้ไปก่อนอาจารย์ทีนี้สมมุติว่าประสบอุบัติเหตุตายคือตัวประกอบเหตุอย่างนั้นแล้วประสบอุบัติเหตุตายตายก็ภายในเจ็ดวันนั้นตัวก็ไม่รู้วตายเป็นยังไงทั่านที่เคยตายมานับชาติไปทวนเนี่ยแต่มันลืมพอถึงั้นนั้นก็บมันวุบหลุดออกไปแล้วพอหลุดออกไปคันนึกถึงญาตินึกถึงเพื่อนนึกถึงที่ทํางานนึกถึงที่ไหนก็ แวบไปแต่พอไปคุยกับใครแล้วเขาไม่รู้เรื่องวันสุดท้ายก็ต้องมากลับมาที่เดิมเลยณนะที่ที่ตัวตายแต่ยิงตัวตายผูกคอตายกินยาตายโดดน้ำตายหรืออะไรกันแล้วแต่มันจะเป็นอย่างนั้นนะพอครบพวกนี้มาเลยมามาเนี่ยคือพวกนายนิรยาบาล ที่เขาทำงานประสากน,กนกันกับผู้ดูแลเขตเขาก็จะต้องดูว่าผู้ที่ตายเนี่ยตอนยังมีชีวิตยอยู่เนี่ยเป็นผู้ที่มีอิทธิพลกว้างขวางไหอ,อมีบุญหนักสักใหญ่หรือมีหรือว่าชนระดับไหนเขาจะเอามาให้พอเหมาะกันออ๋อไม่ใช่มาเพื่อเป็นเกียรตินะ มาคมมมให้กลัวอ๋อขมขวัญกันเลยว่าเออนี่เคยตอนเป็นมนุษย์ดิตดังนี่อ๋อเก่งไรงดังแล้วนี่เนี่ยเขาก็จะมาเป็นทีมมาถึงเห็นและกลัวแล้วกันแหละครับพร้อมด้วยโสดตรวนแต่ถ้าหากว่าเป็นคนธรรมดาพื้น,นอันนี้มาไม่ค่อยมามาสองคนบางสามคนมับ จะเรียกคนลอตนดีเป็นยักษ์พวกเนี้ยกุมพันธ์ตนรูปร่งางกูงพุงพลุยตัวใหญ่ใหญ่ <g ül> ก็ยักษ์แหละผมหยิกหน้ากรอตาพองพองผิวเขามีหลากสีเนี่ยแต่ผิวที่นำคือผิวดำ<อ>ไม่ใช่ดำขำดำตับเป็ด เงางามแล้วพิเศษยังนันยมีดำแดงดำอมเขียวๆทำอมมุงมงผิวนะผิวหนังเนะะผิวหนังครับเขาจะมีดำนำแล้วก็สีทึมๆนึ่มๆเลยโอ้ยใหญ่นุ่งหยักล้ังอันนี้เราเคยเห็นในหนังที่เขาทำพิพพัจจุศัสีแดงใช่อยักลัง สีแดงอาวุธมักจะเป็นหอ,อกอดาบอะไรต่างๆที่เราเห็นในพิพปัจจุลาชกันนะครับดูหนังกันเนี่ยครับอาเป็นอย่างนั้นแต่ขึ้นอยู่กับยุคสมัยอ,อาวุธที่ก็ถือกันมาเนี่ยเป็นหอ,อกมีดาบก็มีมีอะไรให้กลัวอ้อมสดตรวนถ้าอาวุธสมัยนี้เป็นอย่างไรเนี่ยเนลมิตเอาอใไอเห็นแล้ว S <S อ,อ้ซ่ามากนะครับเอาซ่ามากกว่าอะไรอ๋ <S 2> <S 2> อ,อแต่ก็จะมีทีมถือหอกรับดาบเป็นหลักค<อ>่ะแล้วก็จะมีไอ้อย่างเนี้ยอ๋อนี่นี่เป็นสิ่ง<อ>ที่ซับซ้อนมันน่า <S <S อัศจรรย์จริงๆเลยมันน่าฝันในฝันเป็นอย่างนั้นเลยอือครับแล้วก็โสดตวนมากระคองกันเลยแหละ <S <S ไปกันเปม็นแถว